อ่ะพี่ปุ๊กลุกค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีมากๆค่ะ ก็จากที่โควิดอะค่ะ มันก็มีบางสาขาที่อาจจะต้องแบบว่าชะลอการเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็คือเร็วๆเนี้ยจะมีเอ่อหลายสาขาที่ทยอยเปิดแล้วค่ะ
แฟรนไชส์ตอนนี้กี่สาขาแล้วพี่
ตอนนี้เหรอคะ มีที่เอ่อมสวใช่ไหมคะ มีที่ภูเก็ต แล้วก็มีที่มหอการค้า แล้วก็มีเชียงใหม่
เกือบสิบแล้วนะ
คือเกือบเกือบเกือบค่ะ
เออเกินเกินความที่เราตั้งไว้ไหม
เกินนะคะ เพราะว่าคือจริงๆอะตอนแรกอะที่แบบโควิดรอบสองอะเราก็มีความกังวลว่าลูกค้าแฟรนไชส์จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทุกคนก็บอกว่าคือเขาจะแต่งร้านรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอโควิด down ลงเมื่อไหร่ก็คือจะเปิดร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอทำธุรกิจร่วมกันเริ่มเจอปัญหาเริ่มเห็นปัญหาไหมพี่ปุ๊กลุก
ปัญหากับ
กับพี่ไมค์แบบ
กับพี่ไมค์
พอทำธุรกิจร่วมกันมันมองเห็นปัญหา
จริงๆหนูกับไมค์เป็น part แบบแชร์กันตั้งแต่เรื่องงานก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เลยแบบว่า เหมือนเราแบ่งหน้าที่กันชัดเจน แล้วก็เหมือนแบบช่วยกันปรึกษามากกว่าว่าแบบคือสมมติในส่วนของหนูอะค่ะ คือหนูจะดูแบบเหมือนการตลาดของของแบรนด์อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนไมค์จะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นเป็นการออกหน้าว่าเออเราเป็นเจ้าของจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการ co กันว่าโอเควันที่หนึ่งนะไมค์ต้องลงรูปนี้นะคะไมค์สะดวกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น part ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือธุรกิจคู่ร่วมกันไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
แต่แต่ปัญหาของธุรกิจเรามองเห็นไหมคะตอนนี้
ปัญหาธุรกิจหนูว่ามีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องของแบบเหมือนณวันนี้เราไม่สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้อะค่ะ ซึ่งจริงๆ plan ของเราคือเราจะมีไปเปิดที่กัมพูชาใช่ค่ะ แล้วมันก็เลยเหมือนต้องต้องชะลอไปอะไรเงี้ยคือทางทางกัมพูชาก็รออยู่ว่าเออยังไงแบบเมื่อไหร่มาได้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่ไมค์เครียดไหมคะเรื่องนี้
มันก็ไม่เครียดนะคะ แต่ว่าแค่แบบมีความรู้สึกว่าเราคงจะต้องรวยกว่านี้ <laughs> ถ้าแบบว่า ถ้าแบบมันไปได้อีก แล้วก็แฟรนไชส์น่าจะแบบทีมแฟรนไชส์ที่ที่กัมพูชาเขาจะได้สบายใจด้วยว่าเอ้ยเราไปทำธุรกิจกับเขาแน่นอนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ตั้งใจจะไปขยายกัมพูชานอกจากประเทศกัมพูชาแล้วมีประเทศอื่น
ตอนนี้ยัง plan ที่กัมพูชาอ๋อมีที่จีนค่ะ ที่ตอนแรกคุยคุยไว้มีที่จีนค่ะ
ก็เริ่มมีติดต่อเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ขยับขยายก็คือเราวางเป้าหมายกับธุรกิจนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆอ่ะเราต้องต้องการให้คือเราเป็นคนชอบกินชาค่ะแล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนหนูว่าชานมไข่มุกเป็น เหมือนกลายเป็นขนมหวานของคนไทยแล้วอะค่ะแล้วก็โดยเฉพาะที่กัมพูชาก็ฮิตมากๆเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการที่เราเราชอบอะแล้วเราได้ทำรวมถึงเราได้ให้อาชีพคนที่บางทีไม่ต้องมีต้นทุนเยอะมากๆแบบคุณไม่ต้องมีแบบหลากหลายแสนในการที่คุณจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะซึ่งณวันเนี้ยคือหนูว่าอะไรที่มันเป็นธุรกิจของตัวเองอะมันมันยั่งยืนแล้วก็ยาวนานโดยเฉพาะธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่ามันก็จะดีถ้าเกิดเราเรารักในธุรกิจนี้แล้วเราได้ส่งต่ออาชีพ ให้กับคนที่บางทีเขาอาจจะยังไม่ได้มีแบบเหมือน การหารายได้ในแบบที่เขาคิดว่าเขาอยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเรามองการแก้ปัญหาเรื่องการขยายขยายในต่างประเทศ ตอนเนี้ยเรามองยังไง
ตอนเนี้ยก็กลายเป็นณวันที่เรายังไม่ได้ไปที่ต่างประเทศอะค่ะก็เหมือนเป็นการที่เหมือนเพิ่มเติมสูตรใหม่ๆรสชาติใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้มานั่งวิเคราะห์ว่าแบบในกรณีที่ลูกค้าจะเปิดแฟรนไชส์เราต้องการทำเป็นคาเฟ่แบบร้านเรานะเราเราจะต้องแบบเหมือนมีแหล่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่ไหนบ้างที่รองรับลูกค้าทั้งในประเทศไทยแล้วก็ที่กัมพูชาแล้วก็ที่จีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าช่วงนี้ก็ชะลอแบบเป็นการเฟ้นหาแบบ
ใช่ใช่ค่ะใช่ก็เหมือนแบบมานั่งวิเคราะห์การตลาดโน่นนั่นนี่กันเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของที่มีคุณภาพเนาะ อ่ะฝากบอกชานิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝากบองชาด้วยนะคะใครที่อาจจะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะมากนะคะก็สามารถไปลองชิมก่อนก็ได้ค่ะที่เอ่อบองชาสาขาเอกมัยระหว่างซอยหนึ่งกับซอยสามค่ะ
อันที่ลูกขอถามหน่อยหลังจากหลุดสัมภาษณ์ครั้งนั้นปะ
อืม น่าสดชื่นมากเลยอะเพราะข่าว gossip อะ
หลังจากหลุดสัมภาษณ์ครั้งนั้นไป
เมื่อกี้ตัดทิ้งใช่ไหมะ
ไม่ทิ้งออน รับเจอปัญหา
ค่ะ
อ่ะหลังจากหลุดสัมภาษณ์ครั้งนั้นไปเป็นยังไงบ้างพี่
ก็จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะไมค์ตอนแรกไมค์ไม่กล้าดูข่าวค่ะจนไปดูรายการเกลือวันเดอร์แล้วไมค์ก็บอกว่าเออไมค์เพิ่งได้ดูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็บอกว่าเออไมค์ก็บอกว่าเออตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พี่ใบว่าไงบ้าง เขาแซวไหมคะ opening เลยเหรอแบบนี้
เออนางก็งงว่าแบบปุ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรก็แบบเหมือนขำๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นดูในรายการเราบอกว่าเราขอโทษเขาด้วย
เออขอโทษว่าแบบคือเราไม่ได้นัดกันไงคะว่าเราแบบปกติเราก็จะคุยกันว่าแบบเออเดี๋ยววันนี้เจอพี่ๆนักข่าวจะแบบประมาณนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พอเริ่มพอเริ่มหลุดแบบนั้นความมั่นใจระหว่างคู่เรามันเพิ่มมากขึ้นไหมพี่
อืม
ที่จะแบบเปิดตัว
คือหนูเป็นหนูเป็นคนไม่ได้คือหนูเป็นคนไม่ได้รู้สึกอะไรกับสิ่งที่เราเรียกอยู่แล้วค่ะ
คำว่าแฟน
เออหนูก็ใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็ยังไม่ได้ลงรูปคู่กันเหมือนเดิมก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมที่ให้ทุกคนได้เป็นเวในการเป็นนักแสดงที่เล่นกับใครก็แบบจะได้มีเคมีกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชีวิตปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เล่าเล่าที่เขาแซวให้ให้ฟังหน่อยที่เขาแซวเรา
แล้วก็อืมหลุดกลางสัมภาษณ์เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอืม
แล้วเราว่าไงบ้าง
เออเออเออเขาเขาก็เขาว่าเขาตอบดีแล้วนะแต่ว่ามันมันมันลงล็อกนี้ก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พลาดได้ไง
คนแซวเยอะไหมคะคนรอบข้าง
อืม ทุกที่ที่ไปค่ะ
อ่าเขินไหมครับ
ก็เขินนะแต่ว่าแบบเป็นเขินในมุมที่แบบเราหลุดพูดเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแต่ไม่ได้เขินที่แบบว่าใครจะเรียกยังไงเพราะว่าก็เราสนิทกันมานานมากแล้วอะไร
พูดเอง
ถึงณวันนี้เราก็ไม่ติดแล้วที่คนอื่นจะมองเราว่าเป็นแฟนก็ได้
อย่างเงี้ย ไม่มีอะไรจะพูดจริง
ใช่อ่ะถึงเราถึงเราไม่ถึงถึงเราแบบว่ายังไม่ open คำว่าแฟนแต่เราไม่ติดที่คนอื่นเรียกเนาะ
ๆก็เราก็หลุดพูดไปแล้วเนาะ
Opening เลยไหมพี่ปุ๊กลุก
จริงยังได้ไหมคะ
อีกนานไหมคะคุยกันไหมเรื่องนี้
<laughs> มันไม่ได้แล้วป้าเราหลุดพูดไปแล้วอ่ะ
เออก็แสงมาได้
ก็ก็เรื่อยๆแล้วกันค่ะไม่อยากให้แบบว่า เหมือนโฟกัสว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยจริงๆก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ แบบเหมือนแชร์ชีวิตกันมาแบบพอสมควรแล้วแล้วก็อยากให้มันเป็นไปแบบธรรมชาติแล้วก็แบบ ไม่อยากให้หวือหวาแล้วก็ เหมือนตื่นเต้นกับสถานะอะค่ะอยากแบบมั่นคงช้าๆดีกว่าอะไรเงี้ย
ถึงวันนี้ที่เราแบบมีธุรกิจร่วมกันก็ถือว่ามันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเนาะพี่ปุ๊กเนาะ
คือก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าเราคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่โอเคแล้วแบบเราไม่มั่นใจเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่ลงทุนด้วยดีกว่าเพราะเดี๋ยววันหนึ่งต้องมาถอนหุ้นต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักกันมานานมากจริงๆอะไรเงี้ย